สวัสดีค่ะ Sawasdee Land&Home คลิปนี้เสนอขายบ้านหรูหลังใหญ่ ในโครงการกุลพันธ์วิลล์16 นะคะ ตั้งอยู่ตำบลสันกำแพง อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ ทำเลห่างกาดเจริญเจริญ 2 กิโลค่ะ ใกล้ห้างพรอมเมลาดา 6 กิโลนะคะ ห่างจากสนามบินเชียงใหม่เพียง 14 กิโล การเดินทางสะดวกสบายค่ะ ใกล้เมือง ในโครงการนะคะจะมีสระว่ายน้ำฟิตเนส ระบบรักษาความปลอดภัย 24 ชั่วโมงค่ะสำหรับบ้านหลังใหญ่หลังนี้นะคะ ค่าส่วนกลางเดือนละ 3,200 บาท บริเวณบ้านทั้งหมดนะคะ สร้างบนเนื้อที่ 267 ตารางวาค่ะ เดี๋ยวพาชมบริเวณรอบๆบ้านนะคะ บริเวณรอบๆบ้านล้อมรั้วไว้แล้วเรียบร้อย แล้วก็จัดเป็นสวนสไตล์อังกฤษค่ะ พื้นที่เยอะนะคะ มีมุมเดินเล่น มีมุมนั่งเล่น เจ้าของเป็นคนไทยนะคะ ปัจจุบันอยู่ต่างประเทศค่ะ หลังนี้เลยต้องประกาศขายนะคะ ไม่ค่อยได้กลับมา มีมุมน้ำพุค่ะ เข้ามาชมในตัวบ้านนะคะ จะมีทั้งหมด 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ ห้องโถงมีขนาดกว้างนะคะ จัดเป็นห้องโถง ห้องรับแขก ห้องดูทีวีได้หลายมุมนะคะ มุมนี้จัดเป็นมุมรับประทานอาหารค่ะ แล้วก็มีประตูออกไปชมระเบียงข้างนอกนะคะ เป็นลานระเบียง บ้านหลังนี้นะคะ พื้นที่ยังเหลืออีกเยอะ ตรงนี้สามารถสร้างเป็นพูลวิลล่าเป็นสระว่ายน้ำได้ค่ะ หรือสร้างบ้านเพิ่มอีกหลังก็ได้นะคะ มุมนี้จะเป็นมุมครัวฝรั่งค่ะ ตรงนี้เป็นช่องประตูจากที่ลงจอดรถนะคะ มีห้องน้ำรวมตรงนี้1ห้องค่ะ พื้นที่ใช้สอยตัวบ้านเยอะนะคะ บริเวณหลังบ้านก็จะมีอาคารที่เป็นมุมปิ้งย่างค่ะ เป็นครัวนอกครัวไทย ขึ้นมาบริเวณชั้น2นะคะ จะเป็นบันไดทางขึ้นนะ แบบนี้นะคะ พื้นกว้างค่ะ เดินสะดวกสบาย เพดานสูงนะคะ เดินขึ้นมาก็จะมีมุมนี้นะคะ ที่เป็นมุมพักผ่อนมุม ตรงนี้จะเป็นห้องทำงานก็ได้ค่ะ ห้องนอนแต่ละห้องนะคะ ก็จะมีขนาดใหญ่ บิวอินตกแต่งไว้แล้วเรียบร้อยค่ะ พร้อมเข้าอยู่ได้เลย มีมุมตู้เสื้อผ้านะคะ ห้องนี้จะมีห้องน้ำในตัว แล้วก็ห้องน้ำเป็นอ่างอาบน้ำค่ะ เป็นอ่างจากุชชี่นะคะ มีระเบียงหน้าบ้านค่ะ มีขนาดกว้าง มีห้องนอนห้องที่2ค่ะ ห้องนอนห้องที่3นะคะ นี่เป็นห้องน้ำรวมชั้นบนค่ะ มาดูบริเวณหลังบ้านนะคะ ก็ยังมีพื้นที่เหลืออีกเยอะเลยค่ะ จัดตกแต่งไว้สวยงามนะคะ มุมนี้ก็จะเป็นมุมครัวไทย สำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ขอแนะนำค่ะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาบ้านขนาดใหญ่พื้นที่เยอะนะคะ แล้วก็ใกล้ตัวเมือง หากใครสนใจนะคะ สามารถทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ LINE และเบอร์โทรที่อยู่ใต้คลิปนี้เลยสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ